สวัสดีครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้เรามาฝังลูกนิมิตกันนะครับผม
มาปิดทองไหว้พระในวันนี้นั้น เขาบอกว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ยามลมพัดก็จะไม่ปลิวยามหิวก็จะได้อิ่ม จะมีคนมาคอยช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาช่วยประคับประคอง
มา
วันนี้เรามาทำบุญปิดทอง
ที่วัดสวรรคารามนะครับผม อ่าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
นะครับทางวัดของเรานั้นเปิดโอกาสให้
เรียกหมู่เขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะหมู่บ้านหนองขนงนะครับ
นะครับร่วมทำบุญกัน ถ้าบอกว่าหุ่นดีอยากให้ล้างถ้วย
ไปเข้าไปข้างในกันครับผม
คน เราจะได้ใส่นะครับโทรศัพท์มือถือกุญแจรถต่างๆสุภาพสตรีโทรศัพท์นั้นอย่าเอาไปไว้ข้างหลังนะครับนี่เตือนเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ
นั่งทำอะไรกัน
สุภาพสตรีชอบเอาโทรศัพท์มาเหน็บไว้ดูนะครับ ดูอะไรครับดูในความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูเรื่องทรัพย์สินเงินทอง
ตอนนี้ครับก็กำลังเดินเข้าวัดนะครับผม แม่แม่แม่ แม่ไม่กันดิ
มีบางคนนะครับนะครับทำกุญแจรถหายเมื่อคืนนี้ก็มาเอาไปแล้วสุภาพสตรีสุภาพบุรุษ
แม่ทำไมมันมันเนี่ยนี่มันผูก
กระเป๋าสะพายเอาไว้ด้านหน้านะพยายามเอาไว้ด้านหน้าคาดไว้ที่เอวเนี่ยนะครับ แต่ถ้า
ตอนนี้ก็เดินหาของกินกันก่อนนะครับผม อันดับแรกระหว่างรอปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ
เขาบอกว่าอยากรวยอยากรวยนะครับอยากรวยให้บ้านเรา
ตอนนี้ก็กำลังหาของรับประทานอยู่นะครับ
โน่นโน่นโน่นมีร้านนู้น
อย่างที่อาจารย์ข้าได้กล่าวว่า คนจะงามมีงามน้ำใจแค่ใบหน้า คนจะสวยสวยปัญญาแค่ตาวา คนจะแก่แก่ความรู้ให้อยู่นานคนจะรวยรวยศีลทานให้วันต่อ
เข้าไปในงานกันต่อเลยครับ นี่นะครับผมก็ อยู่กันตรงหน้าโบสถ์แล้วนะครับ มาร่วมกัน ฝังลูกนิมิตนะครับผม ไป
ตลาดสิ่งของที่มีในครัวเรือน เปลี่ยนทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายใน เปลี่ยนทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายในเป็นภายในทรัพย์ เขาบอกว่าเงินทองของพวกเราไม่โยนนะ ไม่ว่าจะ
เฉียดไปนะงวดที่แล้วก็เฉียดไปงวดนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคุณโยมนะใครจะไปรู้นะเออนี่มาปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดสวรรคารามหนองขนงนะใครจะไปรู้ปากบอกข้อดีเจริญพรกับโยมนะปากบอกข้อดีอาจจะถูกรางวัลใครจะไปรู้นะคุณโยมนะนี่แหละนะแต่สิ่งที่เราได้
ตอนนี้ก็
นะคือความสุขกายสบายใจ
กำลังอ่า
ญาติโยมนะชีวิตของเรา
ต่อยอดนะครับผม
มันอาจจะ มีมี
คอยช่วยเหลือครับจุนเหลือพุทธศาสนา มีสรณะเป็นที่
ก็เนี่ยโลกเป็นไป
อะ นี่ไงข้างหน้านู้นอ่ะ
ชีวิตมันก็ต้องดำเนินไปไม่ว่าจะเป็นปีเก่าปีใหม่ปีไหนไหนวันไหนไหนเดือนไหนนะมันก็ ต้องดำเนินไป
นี่นะครับวัดนี่นะครับ
ชีวิต
แนะนำให้มาทำบุญได้นะครับ ผมฝังลูกนิมิตนะครับ
นะการมีชีวิตก็ยากแล้วโยมเจริญพรสาธุ ก็มีความสุขเองโยมนะเพราะว่าเราทำในสิ่งที่เชื่อว่าเป็นความดีเป็นความงามเป็นความถูกต้องนะนี่ญาติโยมท่านทั้งหลายมาเอาเรื่องเอาชัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ในวันนี้คุณโยมเดินมาแล้วนะเลี้ยวซ้ายเลยคุณโยมจ๋านะเลี้ยวการมีจิตศรัทธาก็ขอให้บุญนั้นจงมาเป็นปฏิกรสะท้อนย้อนกลับสู่เราท่านหลายทุกคนทุกท่านให้เราท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านจงอยู่เย็นเป็นสุขจงมั่งมีสีสุขจงร่มเย็นเป็นสุข
แม่ โมทนาสาธุพี่สาวพี่ชายแม่ตรงนี้เลย จะมาต่อแบงค์แข่งบุญกันก่อนนะแม่เอาเชิญชวนเลยครับเนี่ยตรงนี้มีซองเลยครับมีซองนะแม่นะเชิญกันเอาเรียนเชิญตรงนู้นเลยแม่ว่างอยู่เลย มารอรับทานทำบุญ เรียนเชิญนะคุณพ่อก่อนจะไปใช้กับพ่อนะ โมทนาสาธุให้คุณรักษาเทวดาคุ้มครอง พระอินทร์เทวาสถิตลงมาให้พร สาธุแม่พี่สาวพี่ชายมาใหม่ๆเงยหน้ามองบนฟ้าพี่สาวพี่ชายคุณพ่อคุณแม่ โมทนาสาธุให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง เชิญเชิญพี่ชายพี่ชายตรงนี้
ครับก็กำลังแลกดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
ต่อแม่แก่บุญสร้างบุญสูงบุญเอกอะ
เพื่อไปฝังลูกนิมิตกันนะครับผม
ต่อไปมีตำแหน่งมีหน้าที่มีการงานนะแม่ ให้สูงให้เป็นถึงในพระป่าในฟ้าเลยโมทนาพี่สาวพี่ชายมาใหม่ๆต่อแม่แข่งบุญก่อน
อ่าคลิปนี้เราก็ถ่ายวันต่อวันนะครับผมเราไม่มีดองนะครับ
เลย
ก็จะลงช้าบ้างอะไรบ้างนะครับผม
ได้ผมก็จะให้ติดเดือนห้าเดือนสิบมันติดไม่ได้มันจะไปนะพี่สาวแล้วก็พี่ชาย
นะโยมนะ
ตอนนี้ก็อยู่หน้าโบสถ์นะครับผม
ได้เห็นกันภาพนี้เลย นะได้เห็นกันภาพนี้เลย
โทษนะครับ
อาจจะใช้เวลา
เรากำลัง
นะ
ขึ้นโบสถ์นะครับ
ต่อบุญเดิมเติมบุญเก่านะเราอาจจะได้ยินกันอยู่เนืองๆว่า บางคนอาจจะหมดบุญช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยโยมก็ได้มาทำบุญสะเดาะเคราะห์ ปากเป็น ปากใบแบงค์ผู้โคเงินโพทอง
ก็จะปักเงินตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็
ด้านหน้าวิหารหรือ สวรรค์ก็ดีหรือว่าไอโยมจะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ในกองทุนเดิมมาให้ไปทำเอาไว้แล้วก็คือกองทุน ผู้
จุดนี้จ้าจุดนี้จ้าไปเลยจ้า
โยมเข้าไป
ออกดิออกดิออกขวาดิออกเออ
ปิดทองลูกนิมิตให้ครบให้โยมนะไปปิดให้ครบ ในระหว่างนั้นหลังจากที่โยม โยมไปได้
อุ้ยโทษครับผม
เจ้า เรียกว่า
ตอนนี้ก็ เราก็น
ชีวิต ไอโยมท่านใดที่อยู่ด้านหน้าได้ยินเสียงนี้ โยมก็ รีบเร่งเดินเข้ามา เรียกว่ารีบเร่งมาทำบุญสะสมบุญสะสมกุศลเอาไว้ วันนี้เรานั้นได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ที่รัก ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์น้อย หรือว่า ทางวัด สุวรรณารามได้จัดงานพิธีฝังลูกนิมิต ก็จะมีญาติโยม มีพระคุณเจ้า
ำตอนนี้ก็ อยู่กันในโบสถ์นะครับโบสถ์ก็ไม่ใหญ่นะครับผม
รวมถึง
ก็เราก็มาช่วยกันร่วมสร้างโบสถ์ ฝังลูกนิมิตกันนะครับผม
ก็มาร่วมด้วยช่วยกันเรียกว่า คอยบริการ คอยชี้ทางออกบอกทางบุญให้โยมทุกคนทุกท่าน สั่งสมบุญสั่งสมกุศลเอาไว้ ในช่วงเวลานี้ก็ประมาณยี่สิบนาฬิกาห้านาที
ออกซ้ายออกซ้าย บ้าขึ้นซ้ายนั่นน่ะ อันนี้ก็จะนำสมุด นำดอกไม้ไปวางนะครับผม
เรา เรียกความ รีบทำไว้ ไม่ต้องรอ
ได้
ที่สามารถสังฆกรรมได้ มีลูกมีหลาน ครบยี่สิบปี อุปสมบทได้ ก็ไม่ต้องไปไหนไกล แล้วก็สามารถมา ทำการอุปสมบทได้ ที่วัดสวรรค์าราม
พี่สาวพี่ชาย โอภาส สาธุสาธุพี่สาวพี่ชายก่อนจะไปก็จะกลับโอภาส ให้คุณรักษาเทวดาคุ้มครองพระอินทร์เทวาที่จะมาให้พร เดี๋ยว
ก็กำลังจะแปะทองลูกที่หนึ่งนะครับ
ต่อไปนะคุณพ่อและแม่แล้วก็เชื้อเชิญกันเดี๋ยวมันบอกแม่แข่งบุญแข่งได้เลยนะนะโมทนา สาธุพี่สาวพี่ชายและคุณพ่อคุณแม่ มาใหม่ใหม่ นะยังไงเชื้อเชิญมองไปบนบ้านมีใบแม่ใบบุญของเราหรือยังถ้าอยากเอาเชื้อเชิญเลยจะมาต่อแม่แข่งบุญกันมาร่วมบุญสูงบุญเชื้อเชิญเลยคุณพ่อ
อะไรนะครับ อ้าวนี่ลูกอะไร
นะโมทนา
อ้าว
ขา
นะครับลูกแรกนะครับในโบสถ์นะครับผม
ขาที่ขาว แม่นะ ที่ขาวที่ชายมา มา มองเห็นกันเข้าไปเหมือนกัน มา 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 ลอยกับไป แค่เจอเลยแม่ก่อนจะไปใกล้จะกลับมา จำเองก็กันก็
เป็น
สาธุ สาธุชื่นใจ สาธุใจ นะโมทนา สาธุขอให้มั่งขอให้รวยขอให้สวยกว่าเก่าขอให้สาวกว่าเก่า ขอให้อยู่ที่เป็นฝั่งแรกทั้งหน้าแรกและหน้าโกรธต่อไปนี้ก็จะ พวงอะไรเรื่องของ รวย เป็น รวย รวยที่ขาวรวยที่ขาว ภาษาดูสาธุที่ขาวโมทนาเรียนเจอ เชื่อเจอเลยมาสร้างบุญกับเพชรต้องเป็นก็เป็นกองป้องกันตัวเป็นรั้วป้องกันภัยที่ขาวมาใหม่ๆมีใบแดงใบบุญของเราหรือยังมันก็ยังเสียเลย จะมาต่อแม่แม่บุญแม่เยอะเลย
ตอนนี้ก็ถวายอ่าพระคัมภีร์กันอยู่นะครับผมก็
เรื่องบุญ
อันนี้อยู่ลูกที่หนึ่งอยู่นะครับเดี๋ยวจะไปต่อลูกที่สองนะครับ ก็ทำการ ถวายพระก่อนครับผม
แบงค์ใหม่แบงค์ยี่สิบใหม่ใหม่สักไม้นะคือพี่สาวพี่ชายและคุณพ่อคุณแม่จะรวยอ้อยรวยมันสำปะหลังรวยข้าวผมขอเป็นแบงค์ร้อยเก่าๆจากแบงค์ห้าร้อยเก่าๆสักคนละแบงค์
แล้วนั่นลูกที่เท่าไหร่อ่ะ
สักคนละบาทนะโมทนา
อันนี้ลูกที่สองเหรอ
สาธุ
หนึ่งข้างบนแล้ว
ขอให้ เทวดา พี่สาวพี่ชายได้มาช่วยกันเสียได้อย่างเสียสละ ฝากไว้ในพระพุทธศาสนาทำบุญหลายแห่งได้แก่หลายรอบอย่างนี้บุญมีอานิสงส์ไม่เหมือนกันอานิสงส์ต่างกันเราแม่เชื้อเชิญเลยนะครับนะมาต่อแป้งแห่งบุญมาร่วมบุญกับนางสุธรรมา สาธุสาธุพี่สาวพี่ชายมาลูกสาวก็มาด้วยนะโมทนาสาธุพี่ชายอธิษฐานจิตให้เป็น
ลูกเก้านะลูกเก้ามานี่
อธิษฐานใจให้เป็นมหา
อันนี้คือลูกที่สี่นะครับผม ก็ทำการปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ตารวยๆเล็งๆเฮงๆทุกคนนะครับผม ต้อนรับปีใหม่นะครับเอาบุญมาฝาก ครับเดี๋ยวไปต่อกันลูกที่ห้าครับผม ลูกที่ห้านะครับ ทั้งหมดก็มีเก้าลูกนะครับผม ใครว่างก็มาสักการะได้นะครับ วัดสุวรรณคารามนะครับผม
อิมานิมะยังภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ
ป่ะเดี๋ยวไปต่อกันลูกที่หกนะครับโอเคลูกที่หกก็
โกสังฆัสสะ โอ อิมานิ
วันนี้เราไม่ไปไล่หนู
สังฆทานานิ
ไปโรงเรียน
สะปะริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง
โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกันลูกที่เจ็ดนะครับผม
หิตายะ โส
อันนี้อยู่กันที่ลูกที่เจ็ดนะครับ
สาธุทำการค้าก็ขอให้มีกำไรและเงินทอง
ลูกนิมิตลูกที่เจ็ดนะครับผม
คิดเงินก็ขอให้เงินไหลมาทอง คิดทองก็ขอให้ทองไหลมาเกิดคิดอะไรก็ไม่ได้เลยดังใจปรารถนาก่อนจะไปได้จะฝากพี่สาวพี่ชาย อย่างนี้อย่างเดียวมาร่วมบุญผ้าป่า
ป่า จะไปต่อกับลูกที่แปดโอเคครับอยู่ลูกที่แปดนะครับตอนนี้
โมทนาสาธุ สาธุสาธุพี่สาวเดินทางมาร่วมบุญ
รวยๆเฮงๆนะจ๊ะ
สาธุพี่สาวเพื่อมาเป็นแถว
จ้า
สาธุพี่สาว
ไปต่อกันลูกสุดท้ายนะครับลูกที่เก้านะครับผมไป
นอนหลับได้เงินพันนอนตื่นได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนถ้านอนกลางแขนก็ขอให้ได้เงินล้าน
นี่คือลูกสุดท้ายครับลูกที่เก้านะครับ
เชื้อเชิญเลยนะโมทนาเอาสาธุมาเป็นกำแพงป้องกันล็อก เป็นเกราะป้องกันตัวเป็นรั้วป้องกันภัยโมทนาเชื้อเชิญพี่สาวสาธุ
ลูกสุดท้ายนะครับบุญหนัก บุญหนักสักใหญ่นะครับลูกสุดท้าย
สาธุมีตำแหน่งให้ได้เลื่อนมีเงินเดือนให้ได้ขึ้น
ก็ ตอนนี้ก็ทำหมดทั้งหมดแล้วเก้าลูกนะครับผม
จากต้นหลักมองถึงก็ขอให้ได้
ก็จะเดินสายทำบุญกันต่อเลยนะครับ
ร่ำรวยกัน ทุกคนทุกท่านนะแม่นะจะมาบอกคุณต้องฟ้ามีอะไรแม่ไปคุณของเราหรือยัง
โตโสยะถา
เดี๋ยวมาทำบุญไว้
มณิโชติระโส
อยากบุญใครๆก็อยากได้ใครๆก็อยากมี
ยะ อาวัฏโตธนวัฏโตสิริวัฏโต
ด้วยว่าบุญนั้นเป็นกำแพงป้องกันเคราะห์
ยะสวัฏโตพระวัฏ
หมดแล้วมั้ยนะ
เป็นเกราะป้องกันตัว
โต
หมดแล้ว
เป็นรั้วป้องกันภัย
วัฏโต
เราต้องมีเกราะมีรั้วจะป้องกันพยันตรายเพศภัย
ตอนนี้ก็
พี่สาวพี่ชายและเพื่อนเชิญมาคุณพ่อคุณแม่อาสาธุโมทนา
สายเจิมหน้าผากนะครับผม
สาธุ สาธุสาธุ ตั้งจิตให้เป็นบุญตั้งใจให้เป็นมหาเศรษฐี อยากจะได้ก็ขอให้ได้อยากจะมีก็ขอให้มี ทำการงานค้าขายก็ขอให้มีกำไรและเงินทอง
เออไม่ตามมา
คิดเงินก็ขอให้เงินไหลมากองคิดทองก็ขอให้ทองไหลมาเกยคิดอะไรก็ขอให้ได้เลยดังใจปรารถนา
ก็ตอนนี้คนในบ้านนี้
นะโมทนาพี่สาวนะก่อนจะเข้าในโบสถ์ก็ต่อแบงค์แข่งบุญ จะมาร่วมบุญกับนางสุธรรมากันก็ตรงนี้อาสาธุ
เออ
นี่แหละพี่สาวเขาเรียกว่า
น่าเกลียดหน้าตาทั้งบ้านเลย
ตาพุทธของพุทธเด็กบุญมองเห็นกันก็ไกลแสนไกลเนาะนะโมทนาสาธุพี่สาวโมทนาให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพระอินทร์เทวาเสด็จลงมาให้พร
เออ
ดาพ่อเชื้อเชิญ
น้ำอะไรครับอยู่ในหู
นะโมทนา สาธุ สาธุสาธุนะโมทนา
โต
อะไรคุณพ่อ
สิริวัฒโต ยะสวัฒโต
ก็เอาดิ
โต
สาธุพี่สาวพี่ชายเชื้อเชิญเลยจะมาร่วมบุญกับนางสุธรรมากัน อโมทนาสาธุพี่สาวพี่ชายมาใหม่ๆจากเงยไปบนท้องฟ้ามีใบแดงใบบุญของเราหรือยัง ถ้ายังเราก็เชื้อเชิญ
ปุราปริปุเรติ
มาต่อมาเติมมาเสริมเอาไว้มาร่วมบุญสูงบุญเด็ก บุญมองเห็นกันก็ไกลแสนไกล
โตวะสมิจโต ปันเท
ฝนตกเหรอ
ต่อไปพี่สาวพี่ชายและคุณพ่อคุณแม่
ฮะ
พี่สาวพี่ชายมีตำแหน่ง
น่าจะอยู่ตรงนู้นละมั้ง
มีหน้าที่มีการงาน
ก็ดีก็ดี
พี่สาวมีตำแหน่งมีหน้าที่มีการงาน
เราฟังเราฟัง
มียศจะได้เลื่อนมีเงินเดือนจะได้ขึ้นเรียนเชิญแล้วพ่อนะพี่ชาย
เออ
ตอนนี้ก็ออกจากวัดแล้วนะครับ
เราคือเพื่อนกันนะเออเราช่วยกันวันนี้
เขาบอกว่า แทนเนื้อแทนทายและแทนอะไร
ขออนุโมทนาญาติโยมทุกสาธุชนนะ
จะไปแทนคุณแทนวาสนาและแทนหน้าเลย
คนใจบุญใจกุศลทุก
แทนบุญมาสร้างบุญสูงบุญเด็กให้กันพี่ชายพี่สาวมีตำแหน่ง มีหน้าที่มีการงาน
อ๋อ มันไปซื้อกระเบื้องซื้ออะไรมั้ง
และต่อไปพี่สาวพี่ชายมีตำแหน่งมีการงานมียศจะได้เลื่อนมีเงินเดือนจะได้ขึ้น
เดินเหมือนคุณนายไม่สติง
มาเชื้อเชิญเลย
ใส่รองเท้าไป
พี่สาวพี่ชายปฏิบัติ
ใส่ไปเถอะ
ผมมา
ความสุข
เดี๋ยวแม่มาทำบุญหนุนกันก่อน
ได้ออกทางนี้นี่เราจะไปเดินในทางนู้นละ
มาทำบุญกันตรงนี้เลย
ออกไปแล้วนี่มันโดน
นะโมทนาสาธุ
มึงจะเดินนี้แล้วกูเดินตรงนี้กันเนี่ย
สาธุพี่สาวกับพี่ชายพี่สาวผู้ใจดีพี่ชายผู้ใจงามเอาสาธุ
เกี่ยว เป็นธนาคาร
คิดเงินก็ขอให้เงินไหลมาทองคิดทองก็ขอให้ทองไหล
เออเดี๋ยววนไปเอา
ท่านให้เราแล้วแล้วเราล่ะ
มาเลย คิดอะไรก็ให้ได้เลยดังใจปรารถนาที่บุญรักษาให้เทวดาคุ้มครอง
เรา แล้ว เพราะฉะนั้น นะ โยม
นะพี่สาวพี่ชายมาใหม่ๆนะ เอาไปรักษาสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนนะโมทนาสาธุพี่สาวพี่ชายมาใหม่ๆแล้วมาใหม่ๆแล้วก็เชื้อเชิญ หรือว่าต่อแบงค์แข่งบุญหรือมาร่วมบุญกับนางสุสมาพี่สาวพี่ชายก่อนจะไปใกล้จะกลับนะยังไงมาต่อแบงค์แข่งบุญมาสร้างบุญสูงบุญเด่นกันสักก่อนเราจะได้มีบุญสูงบุญเด่นเป็นกำแพงป้องกันเคราะห์
ไปครับ
เป็นกรอบป้องกันตัวเป็นกรอบกันภัย
ก็ได้เวลากลับบ้านนะครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
นะ ตรงนี้นะสาธุจ้ะนะตรงนี้นะเป็นวิหารของหลวงพ่อพุทธศรีสวรรค์นะหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์คุณโยมนะเอาเรื่องเอาชัยก่อนนะวันนี้หลายคนหลายท่านนะเสร็จจากภารกิจการงานเพราะวันนี้อาจจะเป็นการทำงานวันแรกเดือนแรกปีแรกนะของญาติโยมไทยหลายๆคนหลายๆท่านเมื่อเสร็จสิ้นจากภารกิจนะก็เดินทางมามาสู่ที่วัดสวรรคารามแห่งนี้นะตั้งใจมานะบางคนบางท่านพรุ่งนี้อาจจะเป็นการทำงาน